สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ แนะนำตัวเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่ขอทำใจแป๊บนึงครับ
พร้อมและบอก
ได้ครับหนึ่งนะครับ
โอเคแนะนำตัวเองเลยครับ
ได้ครับ สวัสดีครับผม โอ ซี ชื่อนิกนะครับอายุสิบแปดปีครับผม ไอ ซี นะครับชื่อจอร์จี้ครับนามสกุลมามิโปโกะครับอายุสิบแปดเหมือนกันครับผม character จอร์จี้นะครับเป็นคนนิสัยดีครับร่าเริงครับคุยง่ายคุยเก่งครับแล้วก็ friendly กับทุกคนครับเป็น เป็นคนหลายอารมณ์ครับเวลาจริงจังก็จะจริงจังครับ <coughs> แล้วก็เป็นคนอ่าไม่ใช่แล้วก็เวลาเล่นก็คือเวลาเล่นครับผมแล้วก็เป็นคนที่จริงใจจริงใจมาจริงใจกลับครับอย่างเช่นมีคนช่วยเหลือเราตั้งแต่เริ่มอ่ะในวันที่เขาตกทุกข์หรือเขาลำบากผมก็จะช่วยเหลือเขาเหมือนกันครับผมก็จะไม่ทิ้งเขาเหมือนกันครับ ประมาณนั้นครับคือหรือว่าประมาณว่าดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็
ครับผม
ครับ
เริ่มครับแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจครับก็จะเป็น อ่า ชักนมครับ
โอเคใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อะไรชอบอะไรในตัวเขาถึงได้อยากมาเล่นที่เนี่ย
ผมชอบอะไรในตัวเขาใช่ไหมครับผมชอบในเวลาที่แบบ ไม่รู้ว่าครับแต่แบบว่าผมรู้สึกว่าเหมือนพี่เขามีความคิดอะครับพี่ ใช่ครับ
อืม
เหมือนพี่เขาแบบมีมีความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ แบบความคิดแบบว่าเป็นแบบเขาก็ผู้ใหญ่ครับผมก็ผมผมเขาก็ผู้ใหญ่แล้วแบบความคิดเขาแบบก็เหมือนผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยอะไรประมาณเนี้ยครับพี่ ครับผม ใช่
อืมโอเคสอบกดเลย
ครับผมกด
ขอข้อห้ามปฏิบัติ สิบข้อ
กดกดกดเมืองใช่ไหมครับ
อ่าเอ้ยสักครู่นะครับขออนุญาต สองนาทีครับเดี๋ยวผมมาแป๊บเดียว
ได้ครับได้ครับพี่ได้ครับ <laughs> ขอให้ผ่านด้วยสาธุ <laughs> ขอให้ผ่านขอให้ผ่านผมอยากเล่นมากเลยผมอยากเข้าประเทศมากเลย
A few moments later.
ครับขอกดข้อห้ามปฏิบัติทุกข้อเลยครับ
ทุกข้อเลยใช่ไหมพี่
ใช่
โอเคครับข้อแรกนะครับห้ามซื้อขาย item เป็นเงินจริงครับหรือเป็นเงิน โอ ซี ครับผม แล้วก็ข้อที่สองครับห้ามบูลลี่หรือเหยียดเพศที่สามครับโดยไม่รู้จักกันครับผมหรือแบบว่าไม่มี story อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วข้อที่สามครับห้ามใช้วิธีอ่าโอนเงินเช็คชื่อครับประมาณว่าการที่เรามีอ่าอย่างเช่นการที่เรามี story อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบว่าเราโอนเงินเช็คชื่อว่าอะไรใครประมาณนี้ครับผม <coughs> แล้วก็ ที่สี่ครับข้อที่สี่ครับห้ามใช้ bug ในเกมครับหรือห้ามอ่าหรือแบบห้ามใช้ประโยชน์จาก bug ในเกมครับหรือแบบว่าโปรแกรมโกงหรือแบบว่าพวก macro พวกโปรหรือแฮกเกอร์อะไรประมาณนี้ครับผมถ้าพบเจอเราก็ต้องแจ้งแอดมินครับ แล้วก็ ข้อสี่ครับเอ้ยข้อห้าครับห้ามหมอหรือประชาชนครับใช้รถหมอครับผม หรือแบบว่าในการทำงานแบบว่าไม่ว่างานขาวหรือว่าทำ story อะไรอย่างนี้ครับ ครับผมแล้วก็ข้อที่หกนะครับห้ามใช้อ่าห้ามห้ามขับรถอ่าห้ามขับรถแบบยังไงดีห้ามขับรถแบบ bump กับตำรวจขณะที่แบบถูกไล่อะไรประมาณนี้ครับ ครับผม แล้วก็ข้อที่เจ็ดครับห้ามห้ามแบบประชาชน bump รถกับหมอเพื่อต่อสู้แบบ แย่งแบบผู้ป่วยอะไรประมาณนี้ครับหรือแบบว่า อ่าเหมือนแบบว่าแย่งแย่งคนไข้คนตายอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมแล้วก็ ข้อที่แปดครับ ห้ามพาวรถ ทุกครั้งครับห้ามเอ้ยไม่ใช่ห้ามพาวรถทุกครั้งห้ามพาวรถทุกกรณีครับหรือแบบว่าแบบประมาณว่ารถเราหายรถเราหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับคือห้ามพาวรถโดยเด็ดขาด ครับผมเพราะว่าจนกว่าเราจะเจอรถตัวเองว่ารถเราอยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับหรือแบบรถพังรถจอดไม่มีคนขับเราก็ต้องหาว่ารถเราอยู่อยู่ที่ไหนครับประมาณนี้แล้วก็ <coughs> ห้ามห้ามทิ้งศพบนรถครับ จะทิ้งก็ต้องรถเอ่อก็ต้องลงรถเพื่อเพื่อทิ้งอะไรประมาณนี้ครับผมหรือแบบว่า ต้องลงแบบจากรถ เพื่อทิ้งอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้อที่เก้าครับผม เขตใน war zone นะครับเป็นเขตห้ามทำ story ครับเป็นแบบว่าเป็นเขตที่แบบว่าให้แบบฝึกซ้อมอ่าซ้อมต่อยซ้อมตีอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ กรณีที่มีคนอยู่รอบๆนะครับห้าม อ่าห้ามขับรถชนให้ให้แบบ ให้ให้โดนคนให้ห้ามแบบห้ามขับรถแบบขับรถชนคนอย่างเงี้ยครับให้คนกระเด็นอะไรประมาณนี้ครับประมาณนั้นครับผม แล้วก็ข้อที่สิบสองนะครับ อ่าห้ามตั้งชื่อร้านแบบว่าเรามาเปิดร้านค้าขายแบบขายของผิดกฎหมายขายของถูกกฎหมายอะไรประมาณนี้ครับแบบว่า ยังไงดีห้ามขายแบบห้ามตั้งชื่อร้านแบบว่าเอ่ออย่างเช่นแบบมันมันแบบมันดูเหยียดมันดูแบบลุกลามเกินไปอะไรประมาณนี้ครับผมครับแล้วก็ข้อที่สิบสามครับ อ่าห้ามคนที่มี story ตีกันหรือว่า ใครมี story เกี่ยวกับการอุ้มฆ่าครับผมห้ามกัดลิ้นตัวเองตายทุกกรณีครับผมก็ประมาณว่าห้ามแบบอย่างเช่นทับดายตายหรือว่าอ่าอดอาหารตายอะไรประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับแล้วก็ กฎข้อที่สิบสี่นะครับ ห้ามห้ามใช้แบบคำพูดคำจาที่มันถ่อยที่มันต่ำนะครับอย่างเช่นด่าบุพการีเหยียดชาติศาสนาอะไรประมาณนี้ครับเหยียดเพศเหยียด ผิวอะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ข้อที่สิบห้านะครับห้ามใช้ห้ามห้ามประชาชนขับรถหมอครับแล้วก็เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ทุกอย่างที่มันเป็นของหมอโดยเด็ดขาดครับผม แล้วก็ข้อที่สิบหกครับห้ามใช้ร่มทำ story ต่างๆหากต้องการใช้ต้องขออนุญาตแอดมินก่อนครับผม แล้วก็ข้อที่สิบเจ็ดนะครับผมข้อที่สิบเจ็ด ห้ามดิสหนีในขณะที่มี story ครับผมไม่ว่าเหตุใดก็ตามนะครับถ้าอ่า ถ้าแบบว่าอย่างเช่นเน็ตหลุดไฟดับนี้ก็ให้เข้ามาแจ้งแอดมินครับผม แล้วก็กรณีที่เอ๋อติดตู้ปลาจะไม่สามารถวาร์ปไปคุกใหญ่ได้ครับผมข้อที่สิบแปดนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบเก้ากาชาครับมีให้เทรดซื้อขายกันเป็นเงินเอ่อ โอ ซี ไอ ซี ครับแต่ แบบว่า ให้เพื่อนช่วยเปิดได้อะไรประมาณนี้ครับผม แล้วก็ข้อที่ยี่สิบครับ ผู้เล่นที่มีการ์ดผู้เล่นใหม่จะไม่สามารถคนอื่นที่คนอื่นที่เป็นแก๊งหรืออะไรก็จะไม่สามารถมาปล้นหรือมาหาเรื่องมี story อะไรได้เงี้ยครับ ครับผมแล้วก็ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ห้ามใช้อีโมเช็คเช็คชื่อครับหรือแบบว่าแชร์อีโมเช็คชื่ออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบสองนะครับ <coughs> กรณีกรณีที่แบบว่าทิ้งกรณีที่แบบศพฟื้นแล้วยังทำการปล้นอยู่แบบว่าแบบเปิดหน้าต่างค้างไว้ไม่ไม่ไม่สามารถทำทำได้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ข้อที่ยี่สิบสามนะครับห้ามประชาชนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงแก๊งหรือว่าแบบ ยังไงดีแบบ แบบว่าประชาชนที่แบบมาแบบหาเงินหาอะไรมาแบบเลี้ยงแก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับคืออย่างนั้นก็ มันไม่ได้ครับผมหรือแบบเทรดของให้แก๊งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นครับผม
หยุดแค่ตรงนั้นก่อน ขอเวลาอีกสองนาที
โอเคครับพี่
ขยันโป๊กซะด้วยสิ
โอ้ย
ทำไง
โอเคครับพี่ <laughs> ตกใจหมดเลย ผมนึกว่าจะไม่ผ่านแล้ว นะผมฟังบทสวดมนต์รอเลยแล้วกันผมเอางั้นเลย ผมต้องผ่านเว้ย มา สวดมนต์อะไรดี เอาอะไรดีเอาอะไรดี เอาอะไรดีเนาะผมหาแบบ บทสวดมนต์ แบบเอาแบบว่า แบบว่ายังไงดี นี่นี่นี่ผมอยากโชว์ลาภเอาจริงดิเอาจริงครับ มา มา เอาจริงเลยบอกแค่นั้นแหละ ผมเชื่อเว้ย
อิมินา สักกาเรนะ ทิวา
เอาแบบอิติปิโสดีกว่า เอาดิขอจริงด้วย ไม่เอาเราเราเราต้อง
การสวดมนต์เจริญจิตภาวนา
มา
ในบทอิติปิโสร้อยแปด
มาขอจริงด้วยผมบอกเลย
ซึ่งเป็นบทที่โบราณอาจารย์ทั้งหลาย ได้กล่าวไว้ว่า
อ่ะสุดหล่อพอแล้ว
เป็นพระคาถาที่มีอานุภาพ
ขั้นตอนแรกนะครับ
ครับ
ส่งบัตรประชาชนมาให้ผม
ครับพี่
ขั้นตอนที่สองอัดเสียงตัวเอง
ครับ
แล้วก็แนะนำตัวเองเป็น ไอ ซี โอซี
ครับ ครับ
อ่า เพิ่มเติมนะครับ ตอนแนะนำตัวเองเป็น ไอ ซี โอ ซี อ่ะ โอ ซี ให้พูดชื่อจริงนามสกุลด้วย
ครับผม
อ่า แล้วก็ ขั้นตอนที่สามพิมพ์โลของตัวเองมาครับ แล้วเดี๋ยวรอผม add whitelist เนาะยืนยันตัวตน
ครับพี่อันนี้ก็คือผ่านแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผ่านแล้วครับ
เฮ้ยพี่ขอบคุณมากครับพี่
ฝากด้วยเลย ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ อ้าวมาแล้วก็ดูมาด้วย อันนี้ก็ผ่านแล้วก็ดูอันนี้ก็ผ่านแล้วอันนี้ก็ผ่านแล้วมันเปิดบทเปิดบทสวดเมื่อกี้นี่ผ่านเลย What the fuck เอ้ย งง What the fuck งง โอ้ คนดู ผมได้ผ่านแล้วผมได้ผ่านแล้ว ผมได้ผ่านแล้วผมได้ผ่านแล้วผมผ่าน Familie แล้วผมผ่าน Familie แล้วคนดูผมผ่านแล้วผมผ่านแล้วเว้ย เยอะแม่งผ่านจนได้ yes ในที่สุดความฝันผมก็เป็นจริง หมูปิ้งเตรียมเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวเลี้ยงบุฟเฟ่หมูปิ้งลูก โอเคนะครับคนดูก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวผมขอลง stream ไปส่งอ่าพวกอย่างเช่นเอกสารอย่างเช่นอ่าบัตรประชาชนหรืออะไรผมก็ต้องส่งไปให้พี่แกนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผมไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ